ข่าวดีมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้แจ้งข่าวดี รวมทั้งคุณแม่ของน้องลีโอก็ได้แจ้งข่าวดีด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับหลายท่านที่เฝ้าติดตามอาการป่วยของน้องลีโอซึ่งได้เข้าการรักษาอาการป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ในวันที่ผ่านมานะครับ โดยทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดและคุณแม่ของน้องลีโอได้แจ้งข่าวดีแล้วนะครับคุณผู้ชม โดยทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด ได้แจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทราบกันทั่วถึงดังนี้นะครับ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนำโดยผู้บริหารแม่เดือนได้นำทีมมาเยี่ยมลีโออาทิตย์ และได้ข่าววันนี้ว่าน้องจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งมอบให้น้องลีโอนะคะ และลีโอฝากบอกแม่ๆว่าตอนนี้ผมไม่มีไข้ และก็ไม่มีใครด้วยครับ ทั้งสองแม่ไม่อนุญาตเล่นมุกได้ขนาดนี้หายสนิทชัวร์แล้วค่ะแม่แม่แฟนๆและนี่ก็คือการอัปเดตจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ และต่อมานะครับคุณแม่เพนแม่น้องลีโอได้เผยภาพลูกชายเล่นเปียโนนะครับ และยังบอกอีกด้วยว่าถึงบ้านแล้วนะคะคนป่วยคิดถึงเปียโนมากเลยโอขอเล่นแป๊บหนึ่งนะแม่ และนี่ก็คือภาพของคุณแม่ได้อัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และเป็นข่าวที่น่ายินดีมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมได้ออกจากโรงพยาบาลและมาพักฟื้นที่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม คือเรื่องราวข่าวสารและข่าวดีล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ